โห บัตรเดินไปเนี่ย อ้าวได้นะอ้าวว้าวลุก
เพื่อนก็รู้อยู่แล้วเปล่าว่าถ้าหยิบกอซ่าแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เพื่อนระวัง โอ๊ยเฮ้ย
เอา
ยุงกัดพอดีเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยแม่งยุงกัดพอดี เอาอะไรครับผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมเกมได้ตลอด24ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาดิ สำหรับผู้สนใจนะครับก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับอย่าลืม add ด้วยนะไม่งั้นหาไม่เจอนะแล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว UC ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม Let's go เปกาโดไป
เอาThaNoT
รออะไรอ่ะไปดิฮ่าตายกันดีกว่าเรา อยู่ไปทำไม
แบกด้วยแบกด้วย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแล้วทำไมผมมาตกข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงข้างหน้า
Watch out!
เจ็บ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 
โอ้เจ็บ ตัวหลังเคาะตัวหลังเคาะ ผมก็เจ็บว่ะ ตัวหลังมาละ หลังกำแพง
อยู่ปะอยู่หลังกำแพงปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยตัวลากตัวลาก โห
เบอร์หนึ่งอ้อมขวายิงฟรี อ้อมขวาสุดยิงฟรีเออ
เออสวย
เฮ้ย
บอด
โอ้
เออสวย
เชี่ย เกือบตาย
เฮ้ย
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาอ่ะฮะ
จอดบอด ไง
Watch out!
โอ้ย
เออข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
โอ้ย
จอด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 ไป ข้างหน้า
เฮ้ยมันล้ม
Watch out!
ทำให้ วนตาย ได้เหมือนคนละตี้กันอะ
ดีครับ
ใช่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 โอ้โหเบอร์สี่เก็บของเฉย ลากเลยวะ มันลากเลยอะ
Watch out!
พี่ สวยครับพี่ โอ้ยเกือบแล้ว
ชิวชิวชิว เอาไว้
มี flare สองอันนะพี่
Marked a location.
ตรงเนี้ย
ไปดิรออะไรอะ
สองลูกเลย
เรากลัวที่ไหนอะ
เอ้ยรออะไรอ่ะ
เบอร์สามขับไปทีดิ
ทำประกันชีวิตไปยัง
อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมถึงเร็วจังอะ
อยู่
โคตรเร็ว
ตรงนี้
Watch out!
หนึ่ง
เฮ้ยเวอร์
ซ้ำ
เอาอีกหนึ่ง
ต้องไหนลงมาพี่
นี่เนินนี้เนินนี้
Marked a location.
ใช่แล้วพี่ก็ก่อนเที่ยงคืน
ผมถอยไปเล่นกับพี่นะ
ทีที่555
แตกหนึ่ง ไม่โดนหรอวะ
ตัวนี้ โอ้ยมีรถมา จอดใหม่จอดใหม่
Watch out!
แล้วระหว่างในเพื่อนบวก
เก็บของเฉย
รออะไรอ่ะ ถูกไหม
อุ๊ย
mark หน่อย mark หน่อย
ตรงนี้พี่
Watch out!
สองตัวนะ ตอนนี้ต้นนี้
Watch out!
อุ๊ย ปัดเดินไปเนี่ย สวย
อยู่ที่คนยิง
เย้เย้ ขิงหน่อยละกัน
โอ้ย โอ้ยบักเนินเปล่าวะเฮ้ย
ตัวไกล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 เลย
มันบักเนินหรือเปล่า เอาซวยอย่างนี้ซวยชิบหายละ
เอา สวย เรียบร้อย
ร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรไส้โอ้ยแล้วเนตมาเฮ้ย
เอ้ยผมสมมติ
อ๋อสโม ใจ
มันถอยไปแล้วพี่
ไม่น่าเชื่อโอ้ยอาฮ่าอันนี้หาเรื่องตายแน่
เฮ้ยเฮ้ย เจ็บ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 มันเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
วนอยู่
โอ้ย โอ้ย นั่นไง ตอนปิดชีวิตเปลี่ยน เฮ้ยเบอร์สี่ขยับมาหน่อยนิดนึงโอเคอ้าวได้ละอ้าวว้าวลุกลุกลุกอ้าวเป็นไงเรียบร้อย
นั่น นั่นไง เนี่ย
นั่นไง โอ้เบอร์สี่รอด อ๋อไข่
แล้วเพื่อนก็รู้อยู่แล้วเปล่าว่าถ้าหยิบกอซ่าแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวผมตายอ่ะ ไม่กินไก่ผม report นะเว้ย
สงสัยน่าจะโดน report
เฮ้ยมีเสียงคน
แน่นอน
โอ้คมคม
เฮ้ย ปืนเป็นไรอ่ะ
ปืนไม่ดีปืนไม่ดี
ปืนเป็นไรอ่ะเฮ้ย
ปืนไม่ดีพี่ปืนไม่ดี
เอายังไม่ต้องตายปะเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง
ตามจริงอ่ะกระสุนมันต้องเข้าหัวแล้วนะเมื่อกี้
ถูกอันนี้ว่าถูก แล้วภาพเราเหมือนกัน ยิงแม่งเลย
โอ้
ไม่โดนด้วยไม่โดนดิรออะไรอ่ะ
โดนปะน่ะ เอา
<laughs> ผมจะวิ่งไปไงอ่ะ ผมฝากด้วยนะมาดี โชคดีเว้ย โอ้โหบันไลไส้ละ
พี่มีกอซ่าอยู่อย่าไปกลัว
เราต้องเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เราต้องไปเล่นเนินเนินไหนดีวะ เนินไม่ใช่เนินนี้อ่ะ เฮ
อุ้ย้
ย
ปืนบักปืนบัก
เพื่อนระวัง บึ้ม แต่ ปึ๊บตายหมด เจ็ดโคตรเวอร์ว่ะ ไม่ค่อยอยากหยิบแบบกอซ่าจริงๆ
เย้เย้
<laughs> หยิบกอซ่าทีไรแม่งกินไก่ทุกทีเลยว่า เจอกอซ่าพยายามเลี่ยงอยู่ไงสงสารทีมอื่นอ่ะไม่ใช่นะ
เนี่ย
เผื่อเขาท้อไงเผื่อแบบบางคนเขาแบบท้อหมดไฟเลยอ่ะโดนยิงแบบเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค ได้ยินเสียงก็กดออกเกมงี้ปะ
เห็นแบบเห็นเสียงแล้วไป kill feed มาอ้าวชิบหายแล้วกูหมดไฟไม่เล่นแล้ว
กดออกเกมก่อนละกัน
เล่นไปก็เหมือนแพ้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
โอ๊ยเฮ้ย
เอา
ยุงกัดพอดีเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยแม่งยุงกัดพอดี
ยุงกัดก็มา
หลุดเลยหลุดโฟกัสเลยอ่ะ นี่ไง
เฮ้ย
บอกแล้วตบไปแล้วเมื่อกี้ยุงตัวเมื่อกี้ตบไปแล้วมันไม่กัดแหละ
โอเคโอเคให้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยได้ปะนะ ได้อยู่ได้อยู่ ระเบิดมาแล้ว
โอ้โหเป้งเป้งนั่น
อุ้ย
อ่า
สวย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เนตจบเลยไหมล่ะตัวนี้เนตจบไปเลยดีไหม
เฮ้ย AW ดีกว่า AW ดีกว่าเปล่า
เฮ้ยดูถูกเขาเกิน
อ้าวมีคน
AW อ่ะ
ว่าพี่โปอ่ะ
ใช่เหรอ
วิญญาณนะ
ว่าโป
นอนเบิร์เลิฟก็มา
บอกว่าอะไรนะ โอ้เฮ้ยโหยเอา AW ยิงหน่อย
เฮ้ยตึงตึง
อุ้ย
ตึง
อุ้ย อุ้ย
เย้เย้ โคตรเอา
เฮีย เกินไปเปล่า
เกินไป
เกินไปเฮ้ย
เกินไปเกิน โอเคเจอกันใหม่ครับพี่
นี่ครับครับ
โอ้โหช่ำเฉย
แล้ว AW กวักสวนบ้านเขาให้